สวัสดีครับ วันนี้เราพามาทริปตะตอนะครับ เป็นปลากระพงค้างบ่อนะครับ มันเคยเป็นบ่อตกช่างออกเก่านะครับปลาเหลือประมาณ 400-500 ตัวนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่ครับ
ติดโขดนี้ ต้องยก
มาดูว่าค่าคัน500 บาทวันนี้เราจะรอดไหมเดี๋ยวไปลุยครับไปครับได้เวลาครับทริปตะตอนะครับปลา400 ตัวนะครับ เป็นบ่อช่างออกเก่านะครับ มาดูว่าวันนี้เราจะรอดไหมครับ กับค่าคัน500 บาทคน37 คนนะ บ่อ2 ไร่กว่าๆครับมันยาวครับ เดี๋ยวเราไปดู
พี่บอยไปรับหมุนไปหมุนมาลืมแว่น เฮ้ยเห็นนะ
เฮ้ย เฮ้ย
โดนแล้วครับผม ตีเลยเหรอ
ตีแล้วครับ
กินว่าเลย น้ำมันลึกนะ
กัดเหรอตามเหร
อยู่ในหญ้าจริงด้วย
หญ้าบานเลย
อย่าบานเลย
ปักกัดตีปะหญ้าบานเลย เอาเรื่องอยู่นะ โหลป่านะ
โดนแล้ว โดนแล้วครับ
พี่บอยทำยังไงวะ
โทษทีครับ มือโปรหัดตกครับ ตัวแรกมาครับ ดูดิ gripper ไปไหน โอเคครับตัวแรก เฮ้ยใหญ่มาแล้วครับมาใหญ่มาแล้วครับ
ไม่ใช่แม่งตามมากัดเลย
เอา ปลาพี่ไปไหนละ ใส่กระชังให้หน่อย พี่ เปลี่ยนหัวเล็ก ใหญ่เปลี่ยนหัวเบาเลย
เอาหยิบมายางขึ้นมา
หัวเบา
มาปุมตามปุมตามไปดูไว้ที่บ้าน โอ้ยลูกพี่อยู่นี่ไม่ได้นะตอน โอ้ยพี่รีบเหรอ
รีบครับรีบ
โอ้โหทำยอดน่าดูเลย ปลาน่าจะกัดเรื่อยๆครับมันจะไม่ตุ่มตามหรอก
จริง ในหัวเล็กจริง
ดีอะ
กดได้ป่ะทีมสองอันอ่ะ ทีมหนึ่งหนีบปากทีมหนึ่งกดไงครับ
ข้างโน้นเพิ่งดีไอ้บ้าใหญ่ๆด้วยอยู่ผิดที่แล้ว
ไม่ใช่ปัญหา
ชิบหายแล้วยืนผิดที่ ทำนี้มันนะพี่บาย ดีกว่าทางนี้
ไร
นั่นแน่นั่นแน่ลูกพี่กูโดนแล้วเว้ย เฮ้ยโดนแล้วเว้ยลูกพี่ใจเย็นใจเย็น
เกี่ยวอะ
โอ้ลูกพี่ดู มายามาจนได้อะ
เกี่ยวพี่โทษครับ เอาไปเลยครับ
ยังไงกัดแล้ว
โอ้ ไม่โดนด่าแล้ว
นี่กัดอยู่ข้างหน้า ขอปลาตัวนึงพี่
กำลังใจมาเพียบเลยนะแบบนี้นะ เมื่อก่อนนะน้ำเช้านี่นั่งมองนะ
อุ้ย
หน้านี่
กัดทั้งหน้าเลย เฮ้ยโดนแล้ว
พี่ปลายมาว่ะ ปลาฝั่งโน้นเปล่าพี่
กี่วัดส่วนไปทีนึงแล้วเด้งอยู่กลางพี่บอยโทษนะ
เอาเลยเลยเลย
พี่เขายาก
ยกเลย
โอ้ยพี่ป่ายได้ป่าตายแล้วเจอกันคอกระพงกันอย่างเงี้ย
รุนแรงรุนแรง พี่ก็ใจเย็น
รุนแรงเลยเหรอ
แต่ปลาแม่งเหลืองเลยนะ
ปลาดำ เดี๋ยวถ้าทางมาไม่เหลือปลาแล้วน้ำตาไหล ฝั่งนู้นปลาข้ามซ้ายนะฮะ ยังไงพี่บอยกับพี่ปายได้ปลาผมก็รอดแล้วแล้วคอกระพง ถ้าพี่บอยพี่ปายไม่ได้ปลาเจอคอกระพงเฮ้ย นี่เดี๋ยวฮอตเกินไปแล้วนะ
ครับ
ตัวตึงของเรานะครับตัวตึงของเรานะครับ โอ้โห ให้มันได้วิ่งบ้างก็ได้พ่อเอ้ยโอ้พ่อพัดลากยังกับตรงนี้เลยอ่ะ
ปลาตันเลย
เออโอ้โหดูฝั่งนู้น เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปลดเอง
ได้กี่ตัวแล้วพี่
3ครับ
โอ้โหรอดแล้ว ไม่เจอแล้วคอกระพงนะ
เออ
อารมณ์งานเก็บนะพี่นะ
ไอพี่เดี๋ยวผมตีก่อน เดี๋ยวผมกอก่อน ฝั่งนู้นมันตัวดีจังวะ
อยู่ในกระเป๋า
แม่งกัดเนี่ย
ต้องหัวห้าได้แล้วพี่หัวห้าหัวเจ็ดพอละ หัวห้าเลย ครับผม <laughs> นี่ครับตัวที่สี่ครับ มันติดหญ้า
เหี้ยมันตามมาอยู่เนี่ยแม่งไม่กัด
แสดงว่าตัวมีเยอะพอได้เนี่ย นะ พอได้อยู่
ยังไม่อยู่เนี่ย
เหี้ยช่อนขึ้นจิบนี่
พอจะถึงยาไหม
เออมันถึงง่าแม่งหลบปุ๊บเลยอ่ะ
เออ
มันฉวยอ่ะ
เฮ้ยโอ้กินไปหมดเนี่ย หัวอะไรพี่
ครับ
หัวอะไร
<laughs>
ยาพี่บอย หัวห้า
หัวห้าหัวห้าเฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ยกคันนะยกคันนะ ครับตัวที่ สี่หรือห้านี่ครับ
โอ้ยรักพี่บอยวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เสี่ยวคันตัวเอง
พี่ก็ไม่เข็นไปไว้ท้ายรถ เอ้ย มา
<laughs> นี่ตัวใหญ่ด้วย
ทำไมสายมันรั่ววะพี่
ฮะ
ไม่ตกน้ำ
เอ้าทำไมเป็นงั้นนะ
ถึงว่า
อาร์มดึงรถพี่ออกไปหน่อย สวิงไหมพี่ อยู่ไหนละ โทษนะครับ ใหญ่อะ เดี๋ยวพันอยู่เดี๋ยว
มาแล้วครับกินได้ก่อนเลย ใหญ่ด้วยถามตอนนี้
อามตักให้ มาพี่เล่นมา
กินครับ
ปลาโลปลาโล
ออฟเราโดนขโมยปลาวะ
โอเคครับให้
ทุกคนช่วยด้วยพี่อาร์ตขโมยปลา
ตัดนะ
ตัดของผมก็ได้พี่
ไม่มาตัด
เหี้ยนี่ขนาดรอบ5เนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยพี่บอยเกินไปแล้ว
หางขาดแล้วมั้ง
ขอบคุณครับ
กัดเรื่อยๆครับเช้าเช้า ค่าคัน500ครับ
เอาน้ำเดือดกันเราน้ำนิ่ง เมื่อกี้น่ะพี่ไปกระดกกระดกไอ้เหี้ยสายแม่งพลาด
ไปแล้วมั้งไหนเหี้ย
เรียบร้อยเลย
ไปเลยครับผมโทษทีครับ ไปดูไปอีก ข้างกัน
นี่กิ่งไม้หักเนี่ย
ไอ้อาร์มนี่ดิ
เกี่ยวคันเล็กตกเลย
เอ้าเหี้ยแดกเฉยเฮ้ย
อะ
แดกเฉย
ปลากินเหยื่อเฉย
โอ้โห
อามไปตักให้พี่เอาดิ
ไปพี่โทษทีครับผม
ปลานินนะดิพี่
ฮะ
ปลานินนี่
เหรอโอ้ยตัวใหญ่ด้วย
เหี้ยแดกเฉยเฮ้ย
ตักทางนู้นดิตักทางนู้นดิ เออ
อร่อยเฉยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเข้าพอดี
ไอ้เหี้ยเฮ้ย มาทำแกะ
ไอโดไซโล
แปลกบ่อช่อนครับผมไม่บอกผม
ไม่มาไงวะนะ
เฮ้ยพี่
โทษ
เอาเลยเลย
ตีเปะปะไปเรื่อย
ผมเขาเกี่ยวผมไปเมื่อกี้ไง
สองตัวเลย
แกะกัดปลักเว้ย
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้อาร์มไอ้เหี้ย มึงเอาปลาไว้บนน้ำทำไมเนี่ย
ไว้บนบก
ผมกดปลากดให้พี่ปลายก่อน
มันเอาปลาไว้บนบกเฉย
เอาไว้บนบกทำไมเนี่ย
ไม่ได้ไว้บนน้ำ
พูดผิดพูดผิด
เอาบอกช่วงชุลมุนพี่
นี่ครับกัดยับครับเขียวหางเขียว สายตัวนะ ช่อน ชะโดวะช่อน ไอโดเว้ยเฮีย โหไอโดครับมาตกกระพงครับเจอไอโด ไอโดป๊อกครับ
บอยปลาอยู่ไหน
พี่ผมขอสิ่งสัก
เอาเลยครับ
ที่นะ
ได้เลยครับ
รู้สึกว่าคนนี้เขาจะฮอตเหลือเกินอ๋อเมียมาด้วยนี่หว่า
ตรงนี้ไม่มีปลาครับผม
ฮะ ไม่มีแล้วเหรอ ดูตัวช็อกบ้างเด้อ ตกกระพงได้หลายตัวก็ต้องคอยตัดต่อไหม ไอ้หลุมเรามันหมดแล้วใช่ไหม เฮ้ย
ชักไม่ได้เลยอ่ะ
มันกินอะไรพี่
ไฟยางครับ
กินปลาที่ทำไมวะเนี่ยปลาได้ปลายาง
นี่ครับ เลมอนหางแดงครับ
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวพี่กอก่อน
เฮ้ยจานบอยไปไหนวะเนี่ย
นี่ครับ
ไอ้ใหญ่อยู่ไหนใหญ่อะ
อยู่นี่
นี่อยู่ข้างผมเนี่ย
หุ่นไก่เหี้ยนี่ดับตลอดไอสัตว์
เฮ้ยใจเย็น
สักตัวสักตัว อามตีสามไม้ที่ต่อยช็อกเสร็จแล้ว
เคลมขวางบ่อ
ไม่เท่าไหร่หรอกบ่อมันแคบ อาม เอาปลาไปใส่กระชังแล้วพี่หน่อย
ไม่ขึ้นดีอย่างวะของหนู
พอกันแหละ
ไอโด เขียนกันไอโด
ปลามันกัดอะไรครับเนี่ยกูยังหาปลาไม่เจอเลย ปลาตัวแรกอยู่ไหน
เฮ้ยใหญ่ไม่ได้เหรอ
ได้แล้ว2 ตัวแล้วมั้ง
ว่าหมวกปลาตัวแรกอยู่ไหน
เจอว่าเชอรี่สีชมพูอ่ะ
ไม่เจอวางไว้ตรงไหนอะ
พี่ปลาขวานะพี่ปลาขวานะ ปลายาง พงดิ พงดิ
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบครับ ปลานินอันเนี้ย <coughs> ตักให้พี่นะ อันนี้ปลานินของแท้
เอ้าไอ้เหี้ยโอ้โหผิดร่อง
ก็ได้ตัวนะ
ไอ้ตัวเมื่อกี้ก็ปลานิลแหละแดงคือเลยเห็นมันพลิกตัวอยู่
พี่ปลาย มันยังบอกปลานินอีกอ่ะอีกตัวนั้นอ่ะ เออปลานินก็ปลานิน
คนเราก็ต้องยอมรับเลยว่าปลานิล
แต่ก็ได้ตัวเนี่ย ได้ตัวนะ
ไม่รู้
เอาตัวแรกก่อน นี่ไง
เปิดเบรกหวานทำไม
เฮ้ยกินอีกแล้วอ่ะ อ๋อฝั่งนู้น
คนเขาตกใจหมด
ดีบีเอาอีกแล้ว
โอ้ดีบียอมเลยนะ
เขากินเขาคนเดียว กิน มันกินแอคเขาคนเดียว
อยากถามว่าใช้สูตรไหนมากกว่า
ไม่หรอกมันกินแอคเขาแอคมือเขา มันกัดแอคมือเขา ผมไปยืนกด
มันใช่เหรอพี่
ใช่ใช่ปลามันเลือกแอค ผมไปยืนเคาะตั้งนานไม่กินผมเลย ยืนตีคู่เขาอะไม่กินกินเขาคนเดียวก็เพื่อนเขาอะยืนเคาะตั้งนานก็ไม่กิน ก็ <laughs> ถามใหญ่ คนไปข้างๆอะ3-4 คนไปยืนเบียด
เขาของแท้หรือเปล่า
นี่ของแท้
ไปนั่งที่เดิมไปมันแย่งปลาเขาเนี่ยไป
วางไว้ตรงนี้
เมื่อเช้าเราก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เขาเอาไปแดงหมดแล้ว โอ้โหไซส์นี้กำลังกินเลยอะ อาจารย์เนาะ
หวานเจี๊ยบ ที่แบบนี้อย่าเปิดนะ ขวาตัวนะ
อะไรพี่
ก็ดี
เงียบเลยนะ
เปลี่ยนไงเปลี่ยนคันไง
ดี
เอาสวิงไงพี่นะ ปนินเปล่าไม่รู้ อู้ยชะโด ชะโด
ไอโดแดกดีเหรอ
แดกก็ดี
อยู่อ่ะ
เห็นไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เอ้า เรียบร้อยไปแล้วจะโคนตักอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยคลิปล้านวิวเนี่ย คลิปล้านวิวนะเมื่อกี้ พาดหัวเลยมึงทำอะไรกับกูนี้
เฮีย เออแค่นั้นแหละ หุบได้ปะโอ้ยให้ได้อีก
เจอกันคอพงตกปลา
ไอ้อามึงเจอกูในคอกระพง ทำไมคุณตักปลาให้กูอย่างนี้
ตักปลาหลุด
เออ ขวานะนะ ซ้ายนะซ้ายซ้าย โอ้ยเหี้ยหลุด เหี้ย หลุด
ฝุ่นเยอะพี่
หืม
เยอะฝุ่นเยอะ
ซ้ายนะปาไปซ้ายนะ เหมือนนู่นไปนู่น เหมือนมันนินเลยวะไอ้เหี้ย มันนี่เอ๊ะกระพงวะ ไอ้ใหญ่ อย่ามือยามือยามือ ซ้ายนะปาไปซ้ายนะ เหมือนนู่นไปนู่น เหมือนมันนินเลยวะไอ้เหี้ย มันนี่เอ๊ะกระพงวะ ไอ้ใหญ่ อย่ามือยามือยามือ ซ้ายนะปาไปซ้ายนะ เหมือนนู่นไปนู่น เหมือนมันนินเลยวะไอ้เหี้ย มันนี่เอ๊ะกระพงวะ ไอ้ใหญ่ อย่ามือยามือยามือ นะเดินหน้ามาก่อน เดินหน้าออกไหม
รอมัน
อะไร ไอ้ดงไอ้ดู มันมาทุกสิ่งทุกอย่างข้างหลัง
ชะโดล่ามไว้ก็ตายหมดดิ
ตาย
ชะโดมันขึ้นหายใจ
ช้างไม่ได้มาไง
ต้องหลายๆคนช่วยกัน ไม่มีแรงด้านหลังก่อน
ไป
สองไม้ด้วยนะ
ไปปลาขวาของผมปลาขวา
อ้าวลั่นดิเซิร์ฟเพจลั่น
ไอ้อามึงจะเพิ่งมาได้ไหม
พี่บอยคิดดูนะพี่ปลายได้ปลาใหญ่มันไม่ยอมให้ผมตัก
<laughs> ไปขวาไกลแล้วพี่ ไกลๆแล้ว
ขอเปลี่ยนคนตักหน่อย แม่งไล่ แล้วแม่งไล่ผมหนีด้วยอะขนาดคนใต้ปลาเขาบอกเปลี่ยนคนตัก ไป
เฮ้ยวัชโดว่ะ
พี่โทษนะ
ไหนพี่
ปลาเราเว้ยตูดเนี่ยไม่ถึงโลเนี่ยไม่เอานะ
อย่าหัวพี่ เยี่ยไม่ตบว่ะ เข้าตาเข้าตา อย่าไอ้ อามจุ่มน้ำไปดิ
เอียงกว่านั้นแนวนอนกว่านั้นนอนไม่ใช่เอียงอย่างนั้นนอนลงอ่ะ ขึ้นออกไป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 
เออ
นั่นแหละช้อนปลาน่ะ
อ่ะยืนมางี้ ก็ดีนะครับก็ดีไปครับยังกัดเรื่อยๆครับวันนี้ ตอนนี้ก็ยังกินเรื่อยๆครับ ยกก็ดีแต่ตัวไม่ค่อยโตครับแต่ก็มีกัดทั้งวันนะมีโตบ้างเล็กบ้างครับ500ครับคุ้มๆครับวันนี้ สบายๆครับ
โทษครับนะ
แต่เสียดายครับย่างล่างมันรกไปหน่อยครับ
มันไม่ได้ไอ้ลวดพันลวด
ปั๊ม
มันไม่ได้ มัดไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ดูตัวครับ
ผมเอา
ใหญ่ใหญ่ ปลาพง
เอาเกี่ยวกิฟอ่ะเอาเกี่ยวกิฟแล้ว
อันนี้ก็จะบ่าย 2แล้วเดี๋ยวเรากลับแล้วพอแล้วได้เยอะแล้วหลายตัวแล้ว พอได้สนุกแล้ววันนี้ ดูว่าเราจะ
พี่บอยยกก็ดีแล้วพี่
VNB ครับ
เราไม่มีว่ะ
ก็ดี
สีอะไรอ่ะ
สีตัวเมื่อกี้เนี่ยตัวใหญ่อะ ขวานะขวานะ ตัวเขียวตัวใหญ่อะ มาซ้ายแล้วนะ
นี่
อาม ไหนวะ
นายอยู่ไหน
นี่ เฮ้ยพี่ตายผมหน่อย
ใหญ่อะ
ใหญ่
โอ้ยจะได้มา ทางไหนพี่ ไหนก็ได้ นี่กัดร่องนี้เว้ย เขาเหรอพี่
ยก โอเคขอบคุณครับ
ไม่ขาย
นี่นะขอบคุณครับ นี่ครับ ยังกินอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้ VNB 3 กรัมตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ3 กรัมตัวใหญ่ครับ VNB วันนี้ก็พอแค่นี้ครับทริปนาตอครับหางอวน500 บาทเดี๋ยวดูปลาแล้วครับนี่
ได้ดูหน้าคนจัดทริปครับ
พอได้ครับวันนี้ครึ่งวันเรากลับแล้วครับ นี่ครับคนจัดครับ พาเรามาตกหญ้าครับ พอได้มันครับครึ่งวันโอเคครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราไปไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับอาทิตย์นี้ ไปครับ